ดูเร็วๆก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะ ก็ ทำสกิมไม่ดีนะ ก็วันนี้นี่ก็อยู่เกม MINECRAFT อีกเช่นเคยก็ จะเป็นไงกันต้อง ไปดูกันเลยนะ
Yeah. This Virginia, straight from the country, right there with my kinfolk. Go.
โอเคนะครับ แล้วก็ เสียงเปลี่ยนไหม ที่จริง เนี่ยมันที่จริงนี่มันไม่ใช่คลิปเอิม ไม่ครับ มันจะเป็นคลิปตัดต่อ แต่คือเพื่อนผมอ่ะ บอกให้เอาคลิปนี้ เออ คือผมต้องทำใจต้องทำ ไม่เป็นไรเนาะเปลี่ยนแนวบ้างเผื่อคนเบื่อ อืม ถ้าคุณได้ยิน คุณถึงจุดจุด ถึงจุดคลิปนี้แปลว่าคุณเป็นคนตั้งใจดู เพราะส่วนมากเขามาดูแล้วเขาก็ไม่คอมเข้ามาคอมเมนต์แค่นี้แหละ คอมเมนต์เห็นแจ้งเตือน กดดูสัก สามสิบวิอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็คอมเมนต์แล้วก็ออก แต่บางคนเขาตั้งใจดูแบบจนจบคลิปเลย อืมผมต้องยอมใจของคนนี้ จริงๆ นะ โอเค แล้วก็จะมาเล่นอะไรก็จะไปรีวิว มินิเกมนะครับนะ เป็นแมป ประมาณนี้แหละผมจะหันหลังทำไมเอาตัว เนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันก็จะเป็นประมาณนี้เพื่อนให้ผมมาเล่นอันนี้ The Hive ที่จริงผมก็เคยเล่นมาหมดแล้วนะ แต่ผมแค่มาลองเล่นให้ท่านผู้ชม แต่ไม่ได้เล่นตั้งนานไง โอเค เอา กูนึกว่าหายไปบ้า โอเค โอเค โอ้เสียเวลาอะไรก็ไม่รู้ ตกใจหมด The Hive โอเค ไปเล่นกันเลย โอ้ มันก็เนียนเกิน โอเคเฮีย ตัดดี โอเค โอ้โห เปิดมาด้วยความแหลกเลยนะครับ โอ้โห คนเยอะ คนเยอะ โอ้โห โอเค จะมาเริ่มเล่นแมปอะไรดีวะ ดิดรันก่อนเลย ดิดดิดรันกันเลย โอ้โห โอ้ยไม่ได้เล่นมาตั้งนานนะผู้ชม เครื่องโคตรแหลกอะ คนน่าจะเยอะ คนเยอะ ตัวเกมโหลดไม่ทันไง คนเยอะเกินเครื่องผมเนี่ยแหละ ใช้ไม่แหลกก็ไม่ได้ ก็ดูสภาพคนเดี๋ยวมันจะเยอะขนาดไหน ไป วัดตึง แบบนึกว่ามันจะมีไอ้คนอื่นมาพยายามแกล้งเรานะครับ ต้องรีบกระโดด เอ้ย โอเคด่านต่อไปโห้ยผมตกต่ำสุดแล้วเนี่ย ยืบ โอ้กูต่ำตัดต่ำสุดละไอ้บ้า อุ้ยจอด วิ่งวิ่งไปดิผมว่าต่ำไม่เป็นไร เจอ ต่อไปด่านต่อไป เวลาเวลานับ มีกระตุกบ้างนะคนมันเยอะ ฟึบฟึบอืม ปากวะอุ้ยอืม อือโอ้โห ไม่อือ โอเคไปต่อ จะย่อทำเพื่อ อู้ ไม่มีเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับนะ นี่สินะเดลันส่วนคนที่เป็นแบบยมทูตมันก็แบบฆ่าคนอย่างมันเลย อืม โอเค อยู่ spectator อะไรวะ สำเร็จแล้วคืออะไร ชนะได้แล้วผมเข้าระดับที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ อ๋อบินดูคนอื่นใช่ไหม รอนะว่ากูอยู่ระดับที่เท่าไหร่ที่จริงมันก็บอกแล้วนะแต่ลืมดูนะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมต้องไปดูในคลิปแล้วไอ้บ้า ไอ้บ้ากินตั้งสี่นาที game over เรียบร้อย over บ้าเลยเหรอ โอเค กูตกอ่ะไม่ได้ขึ้นสักอันดับหรอก เพราะผมมันมันไก่ ไก่ใน นี่คุณผู้หญิงนี่หว่า น่ะน่ะน่ะถูกความรักหลงไหลละไปไป ออก hub กันเถอะ Back to the hub ไม่ no กูไม่เล่น ไหนวะ นี่ไง back to hub กลับ กูกลับ กลับ อืม มันจะเล่นหมดเลยต่อท่านผู้ชม เล่นซ่อนหาเนาะ ไม่เคยเล่นไหมเอ้ยซ่อนหาผมไม่เคยเล่นนะ ลองเล่นลองเล่น ตุ่ม ต่อไปก็มิติเกมฆาตกร ว้าวโอ้ยเครื่องแหลกเครื่องแหลก ก็เป็นแนวบล็อกอะไรประมาณนี้ใช่ไหมล่ะ เคยเล่นอยู่นะสักสองสามครั้งตั้งแต่ ห้าสองเดือนก่อนแล้ว ตอนนี้ไม่ได้เล่นเลยอ่ะอีกนาน โอ้ เป็นหมอมาให้เลือก โอ้ยโอ๊กก็ได้ต้นโอ๊ก บล็อกโอ๊กเหรอ จุดหนึ่งไปแล้วไปซ่อนก่อน มันจะเราเป็นมุมมองยังไงอะ เราเป็นไอ้นี้ใช่ไหม โอ้จะซ่อนไว้ตรงไหนดีวะ เชดกู มันไม่มีที่ให้อันนี้เลย อ๋อเราเป็นอันนี้ อ๋อฮอ กู เชียน บล็อกบัสคืออะไรวะ อ๋อคือโดนตีมันจะโดนแล้วก็ไปไล่ตีคนอื่น เฮ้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  หนูโผล่มาสิจ๊ะ ตึ๊กกูไม่ได้เก่งในการตีด้วยโอ้โหผมชอบ ไปตีมัน อะไรตีเป็นชาติอะกูเลยตบอะไรอยู่วะ อืมอืมอ้อมอ้อมหลัง จับผิดก่อน มันก็ตีกันเก่งจัง frame rate ล้านหนึ่ง ยังไงดีวะ วิ่งเฮ้เฮ้เฮ้แน่ วิ่ง ที่เจอไอ้นี่นี่แหลกเนาะ เพื่อนก็ทำเป็นแหลกทำเป็นแหลก นี่ก็ปลากวาเก่งจังนี้ ไปไหนนะ อ๋อมันจะโผล่เป็นหัวเลย เอาแตกต่อหน้าเลย อืมเดี๋ยวก็ ถ้ารู้นโดนแน่ มันจะมันจะหาเจอเหรอวะ โอเค อะไรวะ อ๋อ ขออันนี้นานด่านที่กินเวลาโคตรนานเก้านาทีกู เปลี่ยนเป็นด่านอื่นแล้วกันเดี๋ยว เอามินิเกมฆาตกรนะ ไม่รู้ว่าผมถ่ายคลิปไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชมไม่ต้องดูก็ได้นะ ผมแค่จะเอาคลิปเอาให้มันแบบ คือไม่มีคลิปจะลงไงอืม โอเคนะครับแล้วก็ จะมาไป เกมฆาตกรไหนว่ามินิเกมไหนคือฆาตกร ยังไง Murder Mystery Murder ก็อ่านชื่อไม่ออก อะไรวะ อะไร นะ โอเค เส้นยืดสายแป๊บมันจะสุ่มว่าเป็นอะไรผมกูไม่ได้เป็นฆาตกรนั่นไงมันชอบเป็นไอ้อินโตเชนบ้าอะไรก็ไม่รู้ ก็กูเกลียดไอ้สถานะนี้แม่งมันช่วยเวลซึ่งกูก็ระแวงด้วย ไปละ บ้าเอ้ยไปทางออกจบแล้ว เก็บเหรียญไว้ก่อน เกมนี้ ซึ่งผมจะพยายามไม่อยู่ใกล้คนนะ ใช่เหรอ โอ้ มันเป็นฆาตกรเปล่าวะ เฮ้ยมีฆาตกรอยู่แถวนี้นี่ จิตใจผมสัมผัสได้นะ เกลียดการเป็นนี่จริงๆเลย อยู่แถวนี้แหละแล้วก็ซ่อนตัว ถ้ามันขึ้นไปได้นะ เก็บเหรียญไว้ก่อน บ้าเอ้ย คนนี้เป็นฆาตกรแน่ๆเลยมันวิ่งตามผมนี่ มันจะมีสเต็ปใหม่เนี่ยแบบฟันแล้วก็ถือเป็นอันปกตินะ กล้าของมันนี่มัน น่าระแวงจริง ผีกูตกใจหมด สตีมโปปะเนี่ยว่าไปว่ามา ทำไมวิ่งเร็วจังนะ หรือว่าเป็นน้ำยา มันว่าโป เออคุณผู้หญิงคุณน่าคุณดูน่าสงสัยไง อ้าวตัวเกม วะ ฟัตเตอร์เฮกคุณผู้หญิงนั้นเป็นใช่ไหมแล้วแม่งก็เน็ตบวกกับเน็ตที่ไม่ดีแล้วกูโดนยิง โดนฆ่าดิ อ้าวแล้วดำครอบหน้ากู อะไรเนี่ย What the hell มีซัตเตส โอ้ลงแห่งความตาย โอเค สิบสองนาที อีกแมปหนึ่งก็ได้สักสิบห้านาทีก็ได้ เล่นอะไรเร็ววะ Survival Game ทีทีรันมีไหมวะ Skywars เนี่ยแม่งฮิตกันเลยอะ เอาไงดี โซโล่กูจะเก่งไหมล่ะ เอาทีมสี่ไปเลย ขอตัดแล้วกัน โอเคนี่คือทีมพวกเราหน้าตา โคตร epic โอเคเปิดมาแล้วก็เอาดาบมา ชาวบ้านอยู่ไหนวะ มันจะมีที่ generator อยู่ น่าจะที่นี่แหละ คือไง ขุดเหมืองอะไรประมาณนี้เหรอ อะไรวะ ทำอะไรเนี่ย อืมคืออ๋อขุดแล้วจะได้ของอะไรประมาณนี้ ทีทีได้แต่มันจะสุ่มใช่ไหม มันเป็นการมิติใหม่แห่ง Skywars What the heck คล้ายๆ ยู เอส ซี เลย ขุดไปก่อนอืมอืม มันจะได้ของอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ดีกว่า คุณเพื่อนที่ให้ ใครตี ไม่ใครตีผมวะ พี่บ้า เออเออ โอเค ขุดนี่น่าจะเป็นวิธีหาที่ง่ายสุดละ ไออ๋อทีนทีเนี่ยว่ะทำกูแม่ง ทำซะเลือดเลย ก็จะขุดกันประมาณนี้ นี่ประมาณนี้ใช่ไหม ขุดต่อป่านนี้ทีมเรา ผมมาเสียเวลาอะไรกับการขุดเนี่ย เสียวมันเป็นทีทีไง มีเกาะเกาะอ๋อยิ่งเป็นเอมโมโลอะไรของดีนี่มันก็จะ เกาะก็จะดีอะไรประมาณนี้ เฮ้ยแอปเปิลทอง ย่าแอปเปิลทอง ขุดบล็อกพวกนี้ด้วยนะ มันดีต่อเรา เดี๋ยว เรามาเปลืองเวลากับการขุดทำไมนี่ ตุ๊ดตุ๊ด มีเพชรได้ดาบเพชรแล้ว เพชรโว้ย เกตเพชรเกาะเพชร ใครจะโง่ไปนี่ โอเคเราไป ขึ้นไปกันเถอะ ไม่อันนี้ต่างหาก โอเค แค่นี้มันไม่มีอะไรให้ทำอะไรเหรอ จะขุดไอ้นี่นี่นะ โคตรอีพิก ไปเล่นทีมคนอื่นมันกันเถอะ มันจะมีจุดศูนย์กลางอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ทีม เอ้าทีมเราหายไปไหนกันหมดวะ มัวแต่มาต่อนี่ไง ตายแล้วมั้ง ไปต่อเถอะ โอ้ยเชี่ย เดี๋ยวมันตีกูตกแน่ บ้าเอ้ยไอ้บ้า ไม่เก่งนะอะไรลืมเอาพวกนี้มา ผมเล่นไม่ค่อยเก่งไอ้โหมดประมาณเนี้ย กาก เด็กโปกมาก ใจขโมยฐานทัพเจอเพชรแล้วเว้ย เรียบร้อย ต้องหาเพชรมา ใส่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  เน็ต แอปเปิลแอปเปิล นี่ครบเซตแล้วเว้ย โอ้สิบแปดนาทีบ้า คนแอบยืน เอ พี อยู่จังหวะนี้ก็เสร็จโจ ใช่ไหม ใช่เหรอ ไม่ใช่ ไม่มีธนูอ่ะ เริ่มแหลกละกราฟิกก็ตกอืมอืม เฮ้ยเฮ้ยกูจะตายกูจะตกแล้วจะตกแล้ว เรียบร้อยกูตกตาย แกทำอะไรข้าไม่ได้เหรอ มันก็ส่งมา จื้ออย่าอย่าอย่า no no I said ว้าวกูตายถ้าผมมีเองนะโอเคขอจบคลิปกันนะเนี่ย นะ เอิมมันเป็นรูปใช่ไหม เย้ท่านผู้ชม ติดอันดับ สองอันดับเว้ย โนกูเซ็นเซอร์ไว้ก่อนในไซน เย้อย่างนี้ก็ดีติดสองอันดับก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูด้วยนะ เย้เป็นการจบที่ epic มาก เอาจริงกูไม่ได้สู้เลยสักอย่างก็สำหรับที่คือมากนะก็ลาก่อนสกิลไปเย้โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกู export ได้ไม่นานนะเดี๋ยวเมมเต็มไอ้บ้า